ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเพียวในเกม DouluoDalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์อีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มากับการรีวิวอีกเช่นเคยนะคะ กับ รีวิวกิจกรรมเทพทูตสวรรค์นั่นเองนะคะ หรือกิจกรรมตู้ SP ของน้องหกปีกนั่นเองนะคะ เป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามานะคะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ของเพียวนะ วันที่ 27 มกราคมนะคะ แล้วก็จะมีระยะเวลาอยู่ กับตู้นี้อีก 10 วันเลยนั่นเองนะคะ โดยนับวันนี้เป็นวันแรกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ในกิจกรรมของน้อง6ปีก SP เนี่ยจะมีอะไรมาให้เราร่วมสนุกกันบ้างเนาะ มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกก่อนเลยนะคะ กับกิจกรรมเติมเงินสะสมนะคะ ตู้นี้ก็มีมาอีกเช่นเคยนะคะ กับ 160 บาทต่อวันนั่นเองนะคะ ก็จะได้รับไปเลยทันทีนะคะ กับบัตรปลุกพลังวิญญาณนะคะ 2 ใบ นะคะ กิฟต์เซตวงแหวนขั้นสูง 1 นะคะ โดยเลือกนะคะ ระหว่างแพ็คสุ่มวงแหวนนะคะ กับปานบรรพกาลนั่นเองนะคะ 3 กล่อง นะคะ แล้วก็ กล่อง EXP วิญญาจารย์ 4 กล่องนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เริ่ม ต้นกันที่แพ็คเติมเงินกันเลยดีกว่านะคะ กับแพ็คเติมเงินแพ็คแรกนะคะ กับกล่องทูตสวรรค์ส่วนเล่นเซีย 10 วันนั่นเองนะคะ ตัวนี้สามารถซื้อได้ 1 ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ มูลค่า 329 บาทนั่นเองนะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะในทุกๆวันนะคะ วันละ 1 ครั้งนะคะ โดยที่แต่ละวันนะคะจะได้รับไปกับตัวสุ่มวิญญาจารย์ 4 ตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ลูกแก้วยานสัตว์อินทนินนะคะ 6 ลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็กล่อง EXP วิญญาจารย์นะคะ 2 กล่องนะคะ แล้วก็ เงินยมโลกนะคะ 10,000 เหรียญนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ต้องกดรับทุกวันในกระเป๋าอะเนาะ ถัดมากันที่ แพ็คนี้เลยนะคะ แพ็คกิจกรรมรายวันนั่นเองนะคะ โบนัสทูตสวรรค์ส่วนเล่นเซียรายวันนะคะ มูลค่า 19 บาทซื้อได้ 1 ครั้งต่อวันนะคะ ตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะคะ โดยที่เมื่อเราซื้อแล้วนะคะ เราจะได้รับนะคะ 3 ตั๋วสุ่มยาจารย์นั่นเองนะคะ 3 ใบนะคะ แล้วก็ stamina 30 นะคะ เงินยมมาโลกนะคะ 6,000 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เลย gift set เลือกวงแหวนขั้นสูง 2 นั่นเองนะคะ โดยตัวนี้นะคะก็จะเลือกสุ่มระหว่างแพ็คสุ่มวงแหวนนะคะ กับปานบรรพกาลนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของแพ็คเพชรกันบ้างนะคะ กับแพ็คเพชรรายวัน 1 นั่นเองนะคะ ก็สามารถซื้อได้ 5 ครั้งต่อวันนั่นเองนะคะ มูลค่า 168 เพชรนะคะ ก็จะได้รับไปเลยทันทีนะคะกับ 2 ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์นะคะ แล้วก็ gift set เลือกวงแหวนขั้นสูงนะคะ 3 นั่นเองนะคะ ก็จะได้รับแพ็คสุ่มวงแหวนนะคะ 2 แพ็คนะคะ แล้วก็ปานิรันดร์นะคะ 1 ลูกนั่นเองนะคะ ถัดมากันที่แพ็คเพชรรายวัน 2 นั่นเองนะคะ ซื้อได้ 5 ครั้งนะคะ ต่อวันนะ ตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ มูลค่า 298 เพชรนั่นเองนะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ กับ 2 ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์นะคะ แล้วก็ gift set วงแหวนขั้นสูง 4 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ 3 แพ็คสุ่มวงแหวนนะคะ แล้วก็ปาน อลวนนะคะ อีก 1 ลูกนั่นเองนะ ถัดมากันที่แพ็คเพชรรายวัน 3 นั่นเองนะคะ มูลค่า 798 เพชรนะคะ ซื้อได้ 1 ครั้งต่อวันนะคะ ตลอดระยะเวลากิจกรรมนะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ 5 ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์นะคะ แล้วก็วงแหวนจำลอง 50,000 ปี 1 วง นะคะ แล้วก็มากันที่แพ็คสุดท้ายนะคะ แพ็ครายวัน 4 นั่นเองนะคะ มูลค่า 1,080 เพชรนะคะ ซื้อได้ 1 ครั้งต่อวันตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับไปเลยนะคะ กับ 6 ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์นะคะ กล่องเลือกกระดูกส่วนนอกนะคะ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะหยกกระดูกสีส้มนะคะ 8 ชิ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คที่มากับกิจกรรมของน้อง6ปีกนั่นเองเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ตู้สุ่มกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้เราร่วมสนุกกันบ้าง แล้วก็จะมีอะไรแจกกันบ้างนะคะ หรือมีสิ่งไหนที่ควรเอาหรือไม่ควรเอากันบ้างนะ โอเค เราก็ กดที่นี่นะคะ แล้วก็ไปปลุกพลังวิญญาณกัน มาละค่ะกับ ตู้ SP ที่เรารอคอยกันมาอย่างนานแสนนานนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น6ปีก SP นะคะ เป็นสายค้อนนั่นเองนะคะ ก็จะมีการันตีนะคะอยู่ที่ 400 ครั้งนั่นเองนะคะ เมื่อเปิดได้น้องไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะครั้งที่เท่าไหร่ก็ตามนะคะ รวมถึงเมื่อเปิดได้จากตั๋วสุ่มตัวข้างล่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปเปิดวงแหวน ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสิทธิ์สุ่มจับนะคะ ข้างล่างเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ต้องใช้ตั๋วกี่ใบนะคะ ในการสุ่มจับในแต่ละสิทธิ์ครั้งนี้นะคะ กับ 30 ใบแรกเลยนะคะ ก็จะได้ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ขั้นสูงนะคะ ซึ่งในตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ขั้นสูงอันนี้นะคะ ก็จะสามารถสุ่มได้น้องเซเลนเซีย SP ด้วยเช่นกันนะคะ กับ วิญญาจารย์ต่างๆเหล่านี้เลยนะคะ ซึ่งมาทั้งเก่าและใหม่เลยนะคะ รวมถึงมีหนามโลหิตที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดด้วยนั่นเองนะคะ มากันที่ 60 ใบนะคะ ก็จะได้เหมือนกันเลยนะคะ กับ สุ่มวิญญาจารย์ขั้นสูงเหมือนกันเลยนะคะ 90 ใบนะคะ ก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีถึง 3 ครั้งนะคะ ที่เราสามารถที่จะสุ่มได้เนาะ ส่วนเรนเซีย SP นั่นเองนะคะ ถัดมากันที่ 150 ใบกันบ้างค่ะ ก็จะได้รับไปนะคะกับเลือกกระดูก ASR 3 ดาวนั่นเองนะคะ สาย 1 กับสาย 2 เท่านั้นนะคะ ก็สามารถมาเลือกกันได้เลยนะคะ ถัดมากันที่ 230 ใบกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เพียวแนะนำเลยนะคะ เป็น เลือกกระดูกนะคะ ส่วน ของน้องนะคะ ส่วนแขนซ้ายนะคะ SP ของน้องนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจำเป็นมากๆเลยนะคะ กับน้องนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ กระดูกตัวนี้นะ มันจะเพิ่ม damage ให้กับตัวของน้องเองนะคะ ซึ่งสามารถซ้อนทับสูงสุดได้ถึง 3 ชั้นเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็สูงขึ้นตามดาว ของกระดูกด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้จำเป็นมากๆเลยนะ อย่าไปเผลอเลือกสุ่มวิญญาจารย์สายอื่นๆล่ะ ถัดมากันที่ 320 ใบนะคะ เป็นกล่องสุดท้ายในสิทธิ์สุ่มจับกันนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็น gift set เลือกกระดูกเหมือนกันนะคะ และแนะนำนะคะ เลือกที่กระดูกของน้องนะคะ เป็นกระดูกส่วนลำตัว SP นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็ จะใช้แต้มพลังวิญญาณลดลงนั่นเองนะคะ รวมถึงการฟื้นฟู HP ให้กับน้องนะคะ ตามดาวต่างๆด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ เก็บไว้กันนะคะ ซึ่งตั๋วเพื่อนๆก็น่าจะเพียงพอกันอยู่แล้วล่ะเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะไม่การันตีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับน้องกันดีกว่านะคะ รายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับน้องกันบ้างดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่การ์ดวิญญาจารย์กันเลยนะคะ กับ น้องเจินเล่นเสียทูตสวรรค์6ปีของเรานะคะ ในระดับ SP นั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่ skill วิญญาณที่1กันดีกว่านะคะ มาดูกันที่ skill วิญญาณ ที่1นะคะ กับวงแหวนที่1นะ สายแรกกันดีกว่าค่ะ กับสายสัตว์ร้ายนั่นเองนะคะ ทูตสวรรค์นะคะเซินเล่นเซียนะคะทำ damage ศัตรูทั้งหมด2ช่วงนะคะทำ damage 257% ของพลังโจมตีนะคะ ทุกการใช้ครบ2ครั้งนะคะ ครั้งถัดไป ของการปล่อย skill นี้นะคะ จะทำ damage เพิ่ม1ช่วงนะคะ เป็นจำนวน 100% สูงสุด3ช่วงนั่นเองนะคะ ก็เป็นการเพิ่มการทำ damage ต่อครั้งนั่นเองนะคะ เมื่อใช้วงแหวนนะคะ 50,000 ปีนะคะ โดยที่บังคับที่น้องเซินเล่นเซียนะคะ จะต้องมี ดาวถึง1ดาวแดงนั่นเองนะคะ ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นนะคะ 350% นะคะสำหรับแสนปีนะคะ น้องเซินเล่นเซียจะต้อง ครบ 4 ดาวแดงนะคะ ก็หากเพิ่มถึง 3 ช่วงนะคะ ทุกครั้งที่ skill นี้ติด critical นะคะ damage จะเพิ่มขึ้นอีก 80% เลยนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการอัพ damage ให้กับน้องนั่นเองนะสำหรับสายสัตว์ร้ายนะคะ กับวงแหวนที่ 1 นะ ต่อมาค่ะ วงแหวนที่ 2 วงแหวนแมงป่องกันบ้างนะคะ ทูตสวรรค์นะคะเซินเล่นเซียนะคะ ฟันโจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้งนะคะ สร้าง damage ใส่ศัตรูรวมทั้งหมด 480% นะคะ หากในสนามมีสมาชิกน้อยกว่า 9 คนนะคะ หรือมี unit ที่ตายมากกว่า 2 จะอัญเชิญดาบทูตสวรรค์ 5 ด้ามนะคะ มาฟันศัตรู แต่ละด้ามทำ damage 240% นะคะ หากดาบทูตสวรรค์ฟันศัตรูซ้ำนะคะ damage จะค่อยๆลดลง 50% นั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่อายุกันดีกว่าเนาะ สำหรับ 50,000 ปีนะคะ ตัวนี้บังคับที่น้องเป็น 2 ดาวแดงนั่นเองนะคะ ดาบทูตสวรรค์นะคะทำ damage สูงขึ้น 700% นะคะ หลังอัญเชิญดาบทูตสวรรค์นั่นเองนะคะ ทูตสวรรค์เซินเล่นเซียนะคะ จะได้รับอัปเกรด speed 200 นะคะ แต้มเพิ่ม 200 แต้มนะคะ เพิ่มใน 2 turn นั่นเองเนาะ กับแสนปีนะคะ ตัวนี้น้องจะต้องถึง 5 ดาวแดงนะคะ ถึงจะเกิดเอฟเฟกต์ตัวนี้นะ ดาบทูตสวรรค์นะคะทำ damage สูงขึ้นนะคะ 880% นะคะ แต่ละดาบ นะคะ ก็จะติด critical นะคะ ทุก 15% ของทูตสวรรค์เซินเล่นเทียนะคะ ก็จะทำให้เป้าหมายนะคะ เสียหายนะคะ Max HP 1% แล้วก็สูงสุดเพิ่มขึ้น 20% นั่นหมายความว่าถ้าดาบติดคีนะคะ ก็จะทำให้ Max HP ของน้องเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ 1% แต่ไม่เกิน 20% นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของวงแหวนสายแมงป่องสาย 2 นั่นเองนะคะ ถัดมากันที่ skill วิญญาณที่ 2 นะคะ หรือ วงแหวนที่ 2 ของเรานั่นเองนะคะ เป็นวงแหวนที่เป็น skill ติดตัวนั่นเองนะคะ กับวงแหวนสายแรกค่ะ วงแหวนสายสัตว์ร้ายนั่นเองนะคะ เมื่อเริ่มทำการต่อสู้นะคะ ทูตสวรรค์เซเลนเซียนะคะ จะเข้าสู่สถานะคะนึงถึงระเบียบ 2 ชั้นนะคะ อัพ damage ชั้นละ 12% นะคะ ทุกการลงมือครบ 12 ชั้นของทั้งสนามนะคะ หากเซินเล่นเซียติดสถานะควบคุมจะออกจากคะนึงถึงระเบียบ 1 ชั้นทันทีนะคะ และใช้ skill วิญญาณที่ 1 โจมตีศัตรูนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการ เมื่อน้องออกจากคะนึงถึงระเบียบนะคะ ก็ จะทำการใช้ skill วิญญาณที่ 1 นะคะ โจมตีใส่ศัตรูทันทีนะคะ มาดูที่อายุกันบ้างค่ะสำหรับ 50,000 ปีนะคะ น้องจะต้องถึง 1 ดาวแดงเนาะถึงจะเกิดผล จำนวนครั้งตัดสินการลงมือสะสมลดลงถึง 8 ครั้งนะคะ จาก 12 ครั้งก็ลดลงเหลือ 8 ครั้งนั่นเองเนาะ สำหรับ 100,000 ปีนะคะ น้องจะต้อง4ดาวแดงนะคะ critical ทุก 50% ของทูตสวรรค์เซินเนเซียนะคะ จะทำให้ขนาดเริ่มต่อสู้เข้าสู่คะนึงถึงระเบียบนะคะ อีก 1 ชั้นสูงสุดถึง 6 ชั้นนั่นเองนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะจาก2 ชั้นนะคะ เป็น 6 ชั้นนั่นเองนะคะ ก็จะทำการโจมตีได้อย่างต่อเนื่องเลยนั่นเอง ถัดมากันที่ วงแหวนสายที่ 2 กันบ้างนะคะ กับวงแหวนสายแมงป่องนั่นเองนะคะ หลังจากฝ่ายเรานะคะ ปล่อย skill วิญญาณนะคะ ทูตสวรรค์เซินเล่นเซียจะได้รับสตินะคะ หากตนเองปล่อยจะได้รับ 6 แต้มนะคะ หากลูกทีมปล่อยก็จะได้รับ 1 แต้มนั่นเองนะคะ แต่ละแต้มอัปเกรด Attack นะคะ 2.5% นะคะ หากเริ่ม turn มีสติอย่างต่ำ 35 แต้มจะใช้สติทั้งหมดเข้าสู่เสียสตินะคะ อัปเกรด Critical 30% นะคะ Crit Damage 50% นะคะ Damage 60% นะคะ ต่อเนื่อง 6 turn ของศัตรูนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นการอัพ damage กับ Critical Damage ให้กับน้องนั่นเองนะคะ แต่เราต้องสะสมเป็นชั้นไปนะคะสำหรับความสามารถในวงแหวน 50,000 ปี โดยที่น้องจะต้อง 2 ดาวแดงนะคะ ก็คือขณะลูกทีมปล่อย skill วิญญาณนะคะ จะได้รับสติ 1 แต้มนะคะสำหรับ 100,000 ปีนะคะ น้องจะต้อง 5 ดาวแดงนะคะ สามารถซ้อนทับเสียสติได้ถึง 3 ชั้นเลยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการอัพ damage Critical Damage นะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะกับการโจมตี ปกตินะคะของ skill วงแหวนที่ 3 กันบ้างนะคะ กับสายแรกค่ะ สายสัตว์ร้ายนั่นเองนะคะ ทูตสวรรค์เซินเล่นเซียนะคะ damage เป้าหมาย 200%มีอัตรา 40%ฟื้นฟูพลังวิญญาณของตัวเอง 1 แต้มนะคะ ก็จะเป็นการอัพแถบเครื่องมือของตัวเองนั่นเอง สำหรับ เอฟเฟกต์50,000 ปีนะคะ น้องจะต้อง 1 ดาวแดงนะคะ อัพอัตราฟื้นฟูพลังวิญญาณถึง 80%นั่นเองนะคะสำหรับ 100,000 ปีนะคะ น้องจะต้อง 4 ดาวแดงนะ อัพอัตราฟื้นฟูพลังวิญญาณถึง 100%นั่นเองนะคะ น้องก็จะมีแถบวิญญาณใช้ไม่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ ถัดมากันที่นะคะ สายที่ 2 กันบ้างสายแมงป่องนั่นเองนะคะ ทูตสวรรค์เซินเล่นเซียนะคะทำ damage ใส่ศัตรู1 unit 200%นะคะ ของพลังโจมตี แล้วก็จะเสริมโล่ 100%นะคะ ของพลังโจมตีให้กับตนเองต่อเนื่อง1 turn นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะกันที่เอฟเฟกต์50,000 ปีกันบ้างนะคะ น้องจะต้อง 2 ดาวแดงนะคะ ถึงจะเกิดผลเนาะ อัปเกรดนะคะจำนวนโล่ 500%นะคะ โดยโล่คงอยู่ต่อเนื่องนะคะ 3 turn นั่นเองสำหรับ 100,000 ปีนะคะ อัปเกรดจำนวนโล่ถึง 600%นะคะ หากลูกทีมนะคะ ต่ำกว่า 6 คนนะคะ ทุกครั้งที่ลูกทีมลดลง 1 คนนะคะจำนวนโล่ก็จะเพิ่มขึ้น 20%นั่นเองนะคะ โดยที่น้องจะต้อง 5 ดาวแดงนะคะ ถึงจะเกิดผล ถัดมากันที่ skill วิญญาณที่ 4 นะคะ หรือ skill วงแหวนที่ 4 กันบ้างนะคะ กับสายแรกเลยค่ะ สายสัตว์ร้ายนั่นเองนะคะ ทูตสวรรค์เซเลนเซียนะคะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมด 480%นะคะ ขณะใช้ครั้งแรกนะคะ ก็จะปล่อยตะวันเผาใส่เป้าหมายหลัก 3 ดวงนะคะ โดยแต่ละดวงนะคะจะทำ damage 160%ของพลังโจมตีนั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่อายุของวงแหวนกันบ้างนะคะสำหรับอายุ 50,000 ปี 50,000 ปีนะคะ น้องจะต้อง 1 ดาวแดงนะคะ ถึงจะเกิดผลเนาะกับตะวันเผานะคะ จะเพิ่ม damage ถึง 470% นะคะ หากขนาดเริ่ม turn นะคะจำนวน unit ทั้งสนามนะคะ ที่ตายยังคงเป็น 0 นะคะ ก็จะ reset cooldown ของ skill นี้ และการใช้ skill นี้ครั้งถัดไปนะคะ ยังคงปล่อยตะวันเผาได้นะคะ reset สูงสุดในสนามต่อสู้ครั้ง ถึง 2 ครั้งเลยนั่นเองนะคะ ก็จะเผากันรัวๆเลยนั่นเองนะคะ ถ้ายังไม่มีคนตายอะนะ สำหรับ 100,000 ปีนะคะ น้องจะต้อง 4 ดาวแดงนะ ถึงจะเกิดผลนะคะ ตะวันเผานะคะ damage เพิ่มขึ้น 590% นะคะ ขนาดตะวันเผาติด critical นะคะ ทุก 15% นะคะ ที่ทูตสวรรค์เซินเล่นเซียมีก็จะทำให้เป้าหมายนะคะ เสีย Max HP 1%สูงสุด 20%นั่นเองนะคะ โอเค ถัดมากันที่สายที่ 2 กันบ้างนะคะ สายแมงป่องยักษ์นั่นเองนะคะ ทูตสวรรค์เซเลนเซียนะคะ เปิดทูตสวรรค์เขตแดน 4 turn นะคะ ในช่วงที่มีทูตสวรรค์เขตแดนนะคะ Critical Damage ของทูตสวรรค์นะคะเซเลนเซียจะสูงขึ้น 82.5%นะคะ หากอยู่ในช่วงทูตสวรรค์เขตแดนนะคะ ทูตสวรรค์เซเลนเซียนะคะ จะใช้ skill วิญญาณแรกอย่างน้อย 3 ครั้ง จะได้รับนะคะ ถ้าใช้นะคะ 3 ครั้งนะคะ ก็จะได้รับนะคะ แสงราตรีศักดิ์สิทธิ์2 turn ก็คือจะเพิ่ม Critical Damage 90%นะคะ แล้วก็ Damage สุดท้ายบวกเพิ่มอีก 60%นั่นเอง สำหรับ 50,000 ปีนะคะ 2 ดาวแดงนะคะ ถึงจะเกิดผลเนาะ กับแสงราตรีศักดิ์สิทธิ์นะคะ damage สุดท้ายจะสูงขึ้น 150%นะคะ 100,000 ปีนะคะ เมื่อน้อง 5 ดาวแดงจะเกิดผลนะคะ แสงราตรีศักดิ์สิทธิ์นะคะ คงอยู่ต่อเนื่องจน การต่อสู้สิ้นสุดเลยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เขตแดนของน้องนั่นเองนะคะ ตัวนี้นั่นเองเนาะ เป็นไงกันบ้างคะ ก็จะดีขึ้นไหมเอ่ย <laughs> หรือว่าไม่ดีนะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เพียวค่อนข้างแนะนำเลยนะคะ กับการที่จะต้องมีนะคะ ก็ใช้ได้นะคะทั้ง PVP นะคะ แล้วก็รวมถึงการตีบอสนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เปิดเพื่อที่จะเลือกใช้งานน้องกันได้เลยนะคะ เพียวขอแก้ไขนิดนึงนะคะ กับ skill ที่ 1 นะคะ วงแหวนสาย 2 นะ สำหรับเอฟเฟกต์100,000 ปีนะคะ ดาบทูตสวรรค์นะคะทำ damage สูงขึ้นนะคะ 880%นะคะ หลังดาบแต่ละเล่มติด critical นะคะ ทุก 15% ของทูตสวรรค์นะ ส่วนเรื่องเสียนะคะ จะทำให้เป้าหมายนะคะสูญเสีย Max HP 1%นะคะ แล้วก็สูงสุด 20%นั่นเองนะคะ อันนี้เพียวขอแก้ไขนะ โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้องทูตสวรรค์ตัวนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะนะคะ สะสมน้องนะคะ ถ้าใครไม่เล่นนะ หรือว่า จะเอาน้องเข้ามาร่วมทีมก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จำเป็นมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นถึงตัวระดับ SP กันเลยนะ ก็ไม่แนะนำให้ข้ามแต่อย่างใดนะคะ โอเค ในครั้งหน้านะคะ เพียวอาจจะมาทำการนะคะ จัดทีมสำหรับการใช้เซียนเริ่นเสวี่ยนะคะ ในการตีบอสนะคะ แล้วก็ในการ PVP ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะสำหรับวันนี้ใครชอบการรีวิวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพียวด้วยนะคะ รวมถึงใครอยากจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือว่าจะแก้ไขข้อมูลตรงไหนที่เพียวผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะคะ เพียวจะมาตอบนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย